ก็เมื่อคืนกั้งสูบแล้วสูบแล้วก็เลยให้หยุดสูบนะครับ
จะเปิดออกให้หมดได้ยังไง เดี๋ยวเวลาปิดอีกอะถ้าฝนไม่ตก อีกสามวันน่ะฝนน่ะไม่มีแล้ว เออเราก็ตายอีก
ตกทั่วตกทั่วด้วยนะครับตกไปทั่วจริง
ตลอดอย่างนี้ไม่มีปัญหา ถ้าช่วยไม่มีปัญหาถ้าถ้าสามวันฝนไม่ตกก็มีปัญหาอีกแหละ ใช่ ถ้าไปลื้อ
ส่งน้ำเข้าไปโดยไม่สูบส่งไปตุนไว้ในคลองทั้งหมดนะครับ
นี่
ไปตุนไว้
ท่านครับตอนนี้น้ำเข้าอย่างนี้ดีกว่าดูดสองท่ออย่างนี้แหละ
ดีกว่าสิบท่อจะลื้อทั้งหมดอ่ะเขาลื้อทั้งหมดอ่ะผมต้องบอกอ่ะวันก่อนที่
ดีกว่า
เดี๋ยวผมไปถ่ายพี่แห้งมาแล้วล่ะ ข้างหลัง
มันก็เลยต้องมีการส่วนหนึ่งที่จะขาดแคลนไป แต่ในส่วนเนี้ยผมก็เคยคุยกับท่านรัฐมนตรีท่านเฉลิมชัยศรีอ่อนว่า เรา ต้องมานั่งประชุมกันว่าพื้นที่อำเภอหนองโดนบ้านหมอดอนพุธเนี่ย ปัญหาคือเรื่องน้ำมันซ้ำซาก มาโดยตลอดเราจะทำยังไงให้มันมีโครงการขุดลอกแล้วก็ พื้นที่ ระหว่างดอนพุธกับหนองโดนเนี่ยมีพื้นที่สาธารณประโยชน์ไหม ถ้า ถ้ามันไม่มี สถานที่เก็บกักน้ำ เราก็จะนำเรื่องนี้เสนอประชุมว่าเราจะเอาที่ที่มันมี มูลค่าที่มันมันต่ำ เวียนคืน แล้วก็ให้ในราคาที่เขาเวียนคืนแล้วเราก็มาทำ ที่พักน้ำแหล่งน้ำให้พี่น้องประชาชนได้ นะผมก็เข้าใจแต่ว่าเราก็เอาลุ้มอร่วยกันมีทางแก้ไขกันมานั่งประชุมกันท่านผอ.ท่านหัวหน้าส่วน ชลประทานท่านก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีเมื่อกี้ผมก็ ให้ เกิดโครงการนี้ขึ้นมาให้ได้ครับวันนี้ ก็เลยวันนี้ก็ได้มาพบท่าน
ใช่ไหม เนี่ยต้องทำยังไงมันระดับน้ำจะ
เนี่ยเนี่ย
ดึงดึงไว้ได้
อยู่ในระดับเนี้ยพอ
เออ
เนี่ยได้ทั้งน้องโดนด้วยดอนพุธบันหมอ
ถ้าเรารักษาระดับของท่อนี่นะ
พอน้องโดนฝากมาด้วย
เราจะบอกเลยว่าเนี่ยรัฐมนตรีก็เป็นห่วงเลยนะ
เราก็เข้าใจในฝ่ายทางชลประทาน
ผมลงมาแล้วเนี่ย
ครับครับ
เราก็ฝ่าย
ครับครับ
เมื่อกี้ก็ให้
แต่ว่า
มันเป็นมันเป็นมันเป็นไซฟอนรอดคลอง
เออจะไปดูพื้นที่อ่ะ
แต่ถึงขีดนู้นนะขีดล่างนะนะ
เนี่ยเขาร้อนยัง
เซนนะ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 
กรมชลประทานนะครับพร้อมด้วยท่านชูเกียรติจันทองนะครับแล้วก็ กำนันในตำบลครับและท่าน คลองเริงรางนะครับ ท่านผู้อำนวยการท่านผอเนี่ยก็ได้ เปิดน้ำ
คุณรอดน้ำเป็นคนละถังเลยอ่ะ
แต่ทีนี้ปัญหาอยู่ที่ว่าเรามีเรื่องแต่เรื่องของไฟฟ้า
นี่เครื่องน่าจะเป็นอบจ ปพปพ เครื่องปพเครื่องอบจ แล้วเราก็ซื้อน้ำมันเอง
น้ำก็เปิดแล้วก็จะมี ไป
อ๋อ